หากเราจะพูดถึงครับศิลปินนักร้องลูกทุ่งครับที่เป็นฮิวใจเป็นความสุขให้กับแม่แม่ FC แฟนคลับณเวลานี้ฮะคงจะหลีกหนีคนนี้ไปไม่ได้ฮะไรอัลกาจบัณฑิตครับ นี่คือศิลปินนักร้องลูกทุ่งครับที่เราทราบกันในนามไรอัลไมค์หมดหนี้ นะฮะ และนี่คือศิลปินนักร้องลูกทุ่งครับที่มีกำลังใจจากแม่แม่ FC แฟนคลับนะฮะ ทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศครับเฝ้ารักเฝ้าเชียร์เฝ้า support เฝ้าสนับสนุนครับ เยอะมากมายเลยทีเดียวฮะ ต้องยอมรับละครับว่าไม่ว่าไรอัลเองครับจะกระดิกตัวหรือว่าไปทำการแสดงครับคอนเสิร์ตที่ไหน จะเวทีเล็กเวทีใหญ่ฮะหรือว่ากิจกรรมอะไรฮะกำลังใจที่ มอบให้จากแม่แม่ FC แฟนคลับที่มีต่อไรอัลเนี่ย ไม่เคยห่างหายกันไปเลยแม้แต่น้อยฮะ นี่คือสิ่งที่ ศิลปินนักร้องคนนี้ นะครับ ได้รับ จาก แม่แม่ FC แฟนคลับเป็นประจำเลยนะฮะ และ ที่จะพูดในวันนี้ฮะแล้วก็เป็นอีกหนึ่งคอนเสิร์ต นะฮะ ต้องถือว่า ไรอัลกาจบัณฑิตครับถือเป็นศิลปินนักร้องในโซน ภาคกลาง นะครับ และในช่วงวันที่ 23 ครับ กับมินิคอนเสิร์ตครับที่ห้างเซ็นทรัลอุดรธานีครับเรื่องราวนี้ครับ เป็นเรื่องราวที่ประทับใจ นะครับ มันน้อยนะครับศิลปินนะครับในโซนภาคกลาง นะครับที่จะตบเท้าเข้ามาทำการแสดง บนเวที ทางภาคอีสาน และ สิ่งที่มันเกิดขึ้นกับไรอัลกาจบัณฑิตครับนั่นคือ กำลังใจฮะ กำลังใจที่ท่วมท้นครับ กำลังใจที่อบอุ่น ด้วยเหล่าบรรดาแม่แม่ FC แฟนคลับต่างไปเฝ้ารอ น้องไรอัลครับ อยู่ด้านหน้าเวทีทางห้างเซ็นทรัลอุดรฮะ เยอะแยะมากมาย เนี่ย นี่คือแสดงให้เห็นอะไรครับไม่ว่าไรอัลจะเป็นศิลปินที่โด่งดังหรือว่าแนวเพลงของน้อง นะครับบางส่วนบางครั้งนะครับบางทีเนี่ยอาจจะไม่ถูกจริตในโซนของ แนวเพลงหรือว่าแนวทางอีสาน เนาะ แต่ว่าก็ไม่ใช่ปัญหาครับไรอัลแสดงให้เห็นฮะ ว่ากำลังใจของไรอัลเนี่ย มีอยู่ทุกหย่อมหญ้ามีอยู่ทุกที่จริงๆไม่ว่าจะโซนภาคเหนือ ออกตกใต้ รวมไปถึง อีสาน นะฮะ ความสุขนี้ครับเกิดขึ้นนะครับที่ห้างเซนทรัลอุดรนะฮะและสิ่งที่ไรอัลเองได้ขึ้นมอบความสุขให้กับแม่ๆนะครับ กับเนื้อหาของเพลงกับแนวเพลงที่ไรอัลจัดเตรียมมา โอ้โห ต้องบอกเลยนะครับว่าเล่นเอาแม่แม่ FC แฟนคลับครับ ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ยิ้มไม่หุบมีความสุข ยกมือ ปรบมือ กันเกลียวกราว ดังทั่วห้างนะฮะและสิ่งที่ประทับใจและเป็นที่ประจักษ์นะครับว่าศิลปินคนนี้คือศิลปินที่มีกำลังใจดีๆกับจากแม่แม่ FC แฟนคลับเนี่ยโดยตลอดครับ นั่นอะไรฮะนั่นก็คือครับ รางวัลน้ำใจครับรางวัลน้ำใจ มาลัยน้ำใจ เห็นแล้วฮะไม่ว่าไรอัลเองครับแม่ๆจะไปแสดงที่ไหนฮะต้องยอมรับเลยครับว่ามาลัยฮะล้นคอนะครับมาลัยล้นคอครับทุกงานไปนะครับไม่ว่าจะเป็นงานปิด ไม่ว่าจะเป็นงานเปิด งานภายในงานวัด งานกิจกรรมออกบูธห้างร้านอะไรก็แล้วแต่นะฮะสิ่งที่ยืนยันการันตีได้เป็นที่ประจักษ์นั่นก็คือครับกำลังใจครับ ที่แม่แม่ FC แฟนคลับ ต่างเข้าไปให้กับน้องไรอัลกัน ทุกที่ไปนะฮะสิ่งที่น้องไรอัลได้รับ สิ่งที่ศิลปินคนนี้ได้รับครับ ไม่ใช่แต่นะครับ ไม่ใช่แค่รางวัลน้ำใจ แต่ไรอัลได้รับคือกำลังใจ ถ้าเปรียบไปแล้วนะครับว่านี่คือครอบครัวใหญ่ของไรอัลเลยทีเดียวนะฮะจะเป็นไปได้ไหม ถ้าศิลปินคนหนึ่งครับ ไม่ใช่ว่าจะหน้าตาดี ร้องดีนะฮะแล้วจะมีกำลังใจดีๆ จาก FC แฟนคลับ ติดตามเฝ้ารักโดยตลอด สิ่งเหล่านี้ครับคงจะเป็นไปไม่ได้ครับ ถ้าเกิดว่าศิลปินคนหนึ่งครับ นอกเหนือจากหน้าตาดีเสียงดีแล้วครับ สิ่งที่เป็นองค์ประกอบให้คำว่าศิลปินที่จะยืนหยัดอยู่บนเส้นทางคำว่าศิลปินเนิ่นนานยาวนานนะครับ อย่างสม่ำเสมอ แล้วก็เป็นที่รักใคร่ของเหล่าบรรดา FC แฟนคลับนะฮะโดยตลอดเนี่ยเหนียวแน่นโดยตลอดนะฮะนั่นก็คือครับ กริยา มารยาท คำพูดคำจา การอ่อนน้อมถ่อมตน ไม่ถือเนื้อถือตัว เข้าถึงง่าย นะฮะ สิ่งเหล่านี้ครับ มันอยู่ในตัวของไรอัน จากการที่เราเฝ้ามองทุกๆคอนเสิร์ตทุกๆเวทีที่น้องเองไปทำการแสดงนะฮะ การทักทายกับแม่ๆการเข้าถึงแม่ๆ การเข้าถึง FC นะครับ น้องจะเป็นคนสม่ำเสมอไม่ถือตัวการพูดคุยหยอกล้อเจ้าคารมวาทะมีศิลปะในการพูด นะครับพูดเรียบๆพูดง่ายๆพูดน่ารักพูดแบบไม่กระโชกโฮกฮากแต่ว่าได้ใจของเหล่าบรรดาแม่ๆ FC นี่คือ สิ่งที่จะทำให้ศิลปินคนคนหนึ่งครับ ก้าวอยู่บนเส้นทาง นะฮะคำว่านักร้องลูกทุ่งเนี่ย ไปอีกนานแสนนาน สิ่งเหล่านี้ครับ ไรอันแสดงให้เห็นมาโดยตลอด เนาะ และสิ่งเหล่านี้ครับผมเชื่อได้ว่าแม่ๆ FC แฟนคลับ นะฮะ ที่ติดตามน้องไรอันเองนะครับ เฝ้าเห็นแล้วก็เฝ้ามอง แล้วก็สัมผัสได้โดยตลอดครับ นี่คือหนึ่งเรื่องราวความประทับใจนะครับจากนักร้องลูกทุ่ง นะครับมุ่งมอบความสุขให้ กับแม่แม่ FC แฟนคลับนะครับ ทางโซนภาคอีสานได้ม่วนซื่นโฮเซลกันไปเป็นที่เสร็จสรรพเรียบร้อย เนาะนะครับเอาละคลิปนี้ฮะ กับเรื่องราวดีๆของน้องไรอันยังไม่จบแค่นี้ครับ เดี๋ยวคลิปหน้า เรามาคุยกันต่อแล้วกัน นะครับกับความประทับใจอีกหนึ่งงาน นะครับหลังจากที่น้องเสร็จสิ้นจากภารกิจคอนเสิร์ตจากเซ็นทรัลอุดรกันไป เนาะคลิปนี้ครับ ขอบคุณมากมาย สวัสดีครับ